สวัสดีค่ะพี่น้องกาแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะก่อนอื่นเจี๊ยบกาขออนุโมทนาบุญให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่มาเห็นคลิปมื้อนี้จงมีโชคมีลาภประจำวันที่สองพฤษภาที่จะถึงนี้เนาะค่ะพี่น้องสุขใดก็บ่เท่าการที่เฮาได้ทำบุญปฏิบัติสร้างฐานบารมีเนาะค่ะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องผู้ใดที่กำลังท้อในชีวิตหรือว่าท้อในเรื่องหน้าที่การงานหรือบ่ว่าเรื่องหยังก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็ขอให้ผลบุญที่เจี๊ยบได้เฮ็ดมื้อนี้ส่งผลให้พี่น้องผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่ติดตามทั้งในเพจแล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok ก็แล้วแต่เจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะนอกจากคำว่า อนุโมทนาบุญแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ทางวัดเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องก็สิเป็นอ่าวัดป่าเนาะค่ะพี่น้องไว้ให้พี่ให้น้องผู้ใดที่อยากสนใจจะมาถือศีลจะเริญภาวนาก็สามารถติดต่ออ่ากับเจี๊ยบได้เนาะค่ะพี่น้องอาจจะเว้าผิดเว้าถูกแหน่ก็ขออภัยเนาะค่ะคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องทางวัดเฮาอาหารหลักก็คือตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องขึ้นอยู่กับแรงบุญแล้วก็แรงกรรมเนาะค่ะ การที่เฮาจะมีโชคมีลาภเนาะค่ะจงเชื่อว่าเป็นเพราะผลบุญที่เฮาได้สร้างบารมีที่เฮาได้ปฏิบัติเนาะค่ะเฮาจึงจะมีโชคมีลาภชีวิตก็สิ ไปในทิศทางที่ดีเนาะค่ะสำหรับผู้ใดที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าปฏิบัติถือศีลเจริญภาวนาเจี๊ยบเชื่อจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกิจวัตรประจำวันของเจี๊ยบเนาะค่ะก็คือการ เตรียมกับข้าวกับน้ำใส่บาตรหยาดพกแล้วก็ปูสาดทำความสะอาดวัด ล้างห้องน้ำเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะที่จะทำได้เนาะค่ะในวัด ผู้ใดที่อยากจะ ลองมาสัมผัสเบิ่งเนาะค่ะ กับอ่าวัดกับสถานที่แห่งนี้ก็สามารถติดต่อได้เนาะค่ะ ที่นี่ก็มีบารมีอ่าปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใด สายพญานาคเนาะค่ะพี่น้องอยากจะมีโชคมีลาภก็สามารถมาได้เนาะค่ะพี่น้อง วัดเงียบสงบอากาศร่มรื่นเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้เนาะขออภัยค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่จะมาเนาะค่ะพี่น้องก็ให้มาเป็นกลุ่มเป็นพวกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า อ่าบรรยากาศทางวัดก็ค่อนข้างเปลี่ยวแน่เนาะค่ะเพราะว่าอยู่บนยอดเขาเนาะค่ะขึ้นชื่อว่าวัดป่าเนาะค่ะบรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบสงบห่างไกลผู้คนเนาะค่ะที่สำคัญเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดเนาะค่ะ ที่แบบติดๆขัดๆเจี๊ยบก็อยากให้มาสัมผัสกับบารมีปู่องค์ดำนาคราชเนาะค่ะลองมาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ปู่เมตตาทุกๆคนเนาะค่ะที่มาทำบุญเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็จะมีหวยลาวพัฒนาเนาะค่ะหวยลาวพัฒนาเจี๊ยบก็ให้พี่น้องไปซื้อเอา สี่หกหก สี่เก้าเก้าเนาะค่ะเน้นหกหกเก้าเก้าแล้วก็หกสี่เนาะค่ะซื้อไป มาเนาะค่ะพี่น้องกลับไปกลับมาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือเลขธูปที่เจี๊ยบจุดมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่เบิ่งคลิปเจี๊ยบเนาะค่ะเฮาจะเจอกันทุกวันที่หวยออกเนาะค่ะก็คือลาวพัฒนาเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะพี่น้องสำหรับผู้ใดที่มีศรัทธาต่ออ่าปู่องค์ดำนาคราชหรือว่าเป็นกัลยาณมิตรกับเจี๊ยบเนาะค่ะเจี๊ยบก็จะมาให้โชคให้ลาภพี่น้องเรื่อยเนาะค่ะเรื่องหวยรัฐบาลกะสิบสองงวดติดแล้วเนาะค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ติดตามกะน่าสิฮู้ดีเนาะค่ะว่า เขามาสิบสองงวดติดเนาะค่ะอันนี้บ่แม่นคำเว้าลอยๆเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องสามารถไปย้อนเบิ่งในคลิป YouTube หรือว่าในเพจก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบจะลงให้แล้วงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเน้นเนาะค่ะเจี๊ยบจะเน้นให้อ่าสามหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกเนาะค่ะพี่น้องจำไว้เด้อค่ะพี่น้องสามหกเจ็ดเก้าเจ็ดหกหวยรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องอย่าลืมเนาะค่ะใกล้ๆมื้อหวยออกเดี๋ยวเจี๊ยบจะมาสรุปผลหวยหรือว่ามาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าเจี๊ยบมักเลขโตใดเนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วอ่าเจี๊ยบก็ย้ำเสมอว่าให้สังเกตเลขปู่อ่าองค์ดำวัดภูยอดรวยแล้วก็ปู่ขาวยาขาววัดจำปาสะเอิงจังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะก่อนที่เจี๊ยบจะเดินทางกลับบ้านไปไหว้ปู่องค์ดำวัดภูยอดรวยเนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือให้แบบเป็นคาดคะเนล่วงหน้าไปเลยเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดติดตามก็น่าสิฮู้ดีเนาะค่ะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องลองอ่ามาปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเปลี่ยนแปลงชีวิตอ่าหันหน้าเข้าวัดแล้วก็เอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะค่ะมาใส่ในชีวิตประจำวันเฮาเจี๊ยบเชื่อว่ามันสิเฮ็ดให้ชีวิตการการใช้ชีวิตของเฮาเนาะค่ะง่ายขึ้นเนาะค่ะพี่น้องเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสุดท้ายนี้เนาะค่ะเฮาก็มากรวดน้ำเนาะค่ะแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าฐานคุรุเทวดาองค์เทพเทวาสุดท้ายก็อนุโมทนาบุญให้ท่านปู่นาคราชทุกๆพระองค์ทั้งสี่ตระกูลเนาะค่ะเพื่อหนุนดวงหนุนโชคหนุนลาภหนุนบารมีเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนมีโชคมีชัยมากด้วยโชคลาภบารมีเนาะค่ะประจำวันที่สองพฤษภาเนาะค่ะอันนี้เลขแนวทางเนาะค่ะสามหกเจ็ดหกเจ็ดเก้าเดี๋ยวรอผลไกลๆมือออกวันที่สองเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปผลหวยกันค่ะโชคดีมั่นหมานค่ะพี่น้องสาธุสาธุสาธุ